เขายังบ่ได้
เป็นยังไงได้เวีย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
ไวๆเด้อสองมือ
พ้อกันในวันที่ 24 พฤษภา 2025 พี่น้อง
เฮ็ดได้หยังเอื้อยเด้อ ไปเด้
อ ใช่นี่
สูสิไปไสเด้นะ
เมือเด้
เขาสาวเอื้อยเพิ่นลุงแล้วก็เด็กๆไปสอน
ใส่ขี้บ่เป็น
ลูกอ๊อดฮวกมาพี่น้องเอ้ย
ลงมาสูบ่เห็น สูเห็นแต่ลายถ้วยได๋
แล้วก็กะปู
ยินดี
มาเอาเงินนี่ไปใช้หนี้ให้แน่นี่ เอ้า
คือ
ทิว
ลูก
เอาเงินไปใช้หนี้ให้ซะนี่
ฮ
หั่นบ่าวคงนี่
ยังบ่ได้ขึ้น
นี่พอสิเมือ
บ่ขึ้นแล้วมาใส่
บ่ขึ้นแล้วมาใส่ขี้เร็ว
ใส่แล้วแกงแล้วกินโลดนี่
ซ้อนดอก
พยานกูหีใส่ซูนะ
ยายกันเบิด
ไปจ้านะลูก ลูกนะมาหำนะลูก นะมาหำนะ มา มา มานี่ ใส่เอื้อยซ้อนนี่
ใส่นี่
อย่าฟ้าวเด้อ อย่าฟ้าวเด้อ
โอ้ แม่เราน้ำฮ้อนเราลวก
ไม้ปีพี่น้อง ช่วงนี้มันกำลังเริ่มเกิดเนาะ
ไป เยื่อน้ำฮ้อนเราลวกไปกัน
คันมันมีแถวไฮ่นานะ มันสิมีอันนะพร้อม มีพวกแมงละงำ มีบ้งกระจีด มีหลายอย่างเด้ ลูกแมงดาน้อย มันสิแซ่บ อันนี้มันยังมีแต่ฮวกกบ
มาลูก ไปยัง
แมงดาก็ยังน้อยอยู่ แมงดา
แต่ฮวกกบนี่มันก็
ไปใช้ลูก
ยังบ่ทันใหญ่ปานใด อันนี้ยังประมาณกลาง
ลูกมาใช้ลูก
บีบขี้ใส่ได้นี่ตัวนี้
ตุ้มไปใช้ลูก พ่อถ่ายคลิป
ตุ้มก็มันก็เข้ามุ้งเท่านั้นแหละ มุ้งหลายนี่ เข้ามุ้งบ่
แม่เฮ็ดเวียกอยู่ แม่เฮ็ดกินอยู่
บ่ปานใดเด้
ไก่กะลง การไม่แห้งกะลงไก่
นั่ง นั่ง นั่งในตั่งแม่นะ
จัดการเลยเนี่ย เอื้อยต้มเลย
มื้อสิมาอะไรวันจันทร์บ่ เด้
การคู่ออกบ่
<laughs>
กูเห็นอยู่ไก่ตัวหนึ่ง กูอยากกิน
อย่าเฮ็ดแนวนั้นเด้ลูก
กินข้าวบ่แซ่บ
แม่จะน้อยล้มลงนะ
โอ้ย มันคาวน้อย ตุ้มไปใช้ลูกหล่า ไปใช้ลูก
สิไปไส สิอ่อมใส่ผักอีเลิศพี่น้อง ใส่กะปูพร้อม
กะปูกะแกะตีนมันออก
คันเว้ากับกะปูเขาใส่เนาะ ลูกมันเนาะ กะปูน้อย
ไป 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 อ่ะ สู้ใส่ สู้สองคน
ไปไงเอ้ย พอเฮ็ดเขาแล้ว
เออ
<laughs> หมอเวียไปไสเดี๋ยวนี้
เวียนั่งใต้อยู่ตรง
เวียมาใส่ขี้ละฮวกเด้
ได้แมงดาโตหนึ่งพี่น้อง โอ้ แมงดานี่ คันได้จักสามโตนี่พอดีคักเลย เฮ็ดแจ่วแมงดา
ให้บักเวียเปิดเพลงเฮ้ย
บ่ฮอดดอก
ฮอดกะบ่ควรแหละ
บ่ยังเลย
ซ่อนในไสแน่เจ้าเอ้ยนี่
สองหนอง สามหนอง
แถวฝายใต้เฮานี่ หนองปลาดำ แต่เก่าคันมันฝนดีแล้วมันมีน้ำตามไฮ่นานะ โอ้ย ใหญ่ไวอีกได้แถวไฮ่นา มันมีหญ้ามีหยังกินหลาย
มันเริ่มมีขาแล้ว
คู่มื้อนี้ไฮ่นาก็บ่ค่อยมีน้ำแล้ว
ไง มันเริ่มมีขาแล้ว
ว้าว มันคือยังน้อยอยู่ซะเฮ้ย กำลังอันนั้นบ่ กำลังงอกขาออกมาบ่
อีกบ่โดน
ก็ได้หลายเติบอยู่
ซ่อนอีกไงเอ้ย
แนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ย ถึงเขาสิกิน ถึงสิกินตั้งแต่ลูกฮวกมันแนวนี้กะ บัดยามมันนะ กบกะหลายคือเก่าเนาะ ฮอดยามเกี่ยวข้าวกะขุดกะหลายคือเก่า กบกะได้ ปีใดปีนั้นนะ แบบว่ากินทั้งลูกอ๊อดมันพร้อม
กินเบิด ขนาดหาขุดหาโคก
แม่น บัดยามดำนาแล้ว บัดนี้ใส่เบ็ดกบพร้อม ฝนตกมาไปหาไต่กบน้อยมาต้มใส่หน่อไม้ส้ม ปู๊ มันจะแม่นว่าคัก โตละคำ โตละคำ ไต่กบน้อยตามนาเฮือ ตามคันนาหม่องเฮาดำนาแล้วนะ โอ้ ม่วนคือหยังนี่
แล้วก็ผู้ไต่มา ผู้หันมาละเบิดแล้ว
<laughs> ผู้อยู่เฮือนต้มกินหมดก่อนบ่ โตละคำเหมือนมันกระดูกอ่อนเด้ กบน้อย โตละ 2 นิ้ว พอดีคัก
เขียดน้อย
แกงกันเบิด
โตกะบ่กินกะโตกะเฮ็ดติบ่เห็น <laughs> แต่เฮายังบ่กินได้เขียดตาแอก ขนาดเขียดทรายก็ยังบ่กิน
มันแหยะ
มันว่ามันแข็งกะด้อ
เฮาบ่ได้กินได้เขียดทราย
เฮาว่ามันแข็งเฮานะ
จักแนวบ่มักกับเขียด บ่ค่อยกินเลย <coughs> คันกบน่ะกินอยู่
กะปูนี่ก็ โอ้ ได้หลายอีหลี
กบกับอึ่ง อึ่งก็กินตามประตู
บ่มีผู้ใดกินหลายพอปานใดนะอึ่งเนาะ แต่มันม่วนเวลาไปไต่นะ
มันคักแต่เวลาไปไต่
เฮาเห็นโตใดแล้วได้โลด มันบ่ได้แห่
มันบ่คือกบ
เออ มันบ่ได้คือกบคือเขียดได้ไล่หัวแทหัวแทน
เขียดเห็นยามใดก็ได้แต่มันดับ กบนะ
อันนี้เห็นโตใดก็ได้อยู่ มันละม่วนไปไต่ก็ได้ สงสัยฝนสิมาอีกแล้ว เห็ดปวกก็ออกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นแม่น้องดำได้อีกแล้ว เฮาไปหาตั้ง 3-4 มื้อติดก็บ่ได้ บัดพอสุขภาพบ่ค่อยดีแน่ ว่าเขาเจ้าเอาไปเรียบร้อย
อะไร
เฮาบ่ได้ไปเป่งฮอดน้ำแถวตะกร้าซ้ำ มันมีน้ำอยู่เถอะเอ้ย
ถ้าแล่นเด้อเนี่ย ถ้าแล่นถือจกเด้อเจ้า เยี่ยมโลด เจ้าถือจกแล่น
คันมันตกมากับมื้ออื่นบ่ได้จั่งไปเป่ง คันบ่เป่งปัญหามันยังโพดเด้อบาดนี้
ลกยากอีก
ลกยากอีก
ยามพู้นหากมันโตยาว ยาวนี่บ่ปานใดดอก มันยาวคืบ 2 คืบ
ฝนหยิบ
ฝนมา ฝนตกคือว่าแหละ
ฝนตกฟ้าฮ้องโทรศัพท์บ่ได้ปิด
ฝนตก ฝนตก
ใส่ข้าวแล้วติ
เข้ามาทางในก่อนเฮา ฝนมาแล้วพี่น้อง หว่างเช้านี่ก็แฮงเติบ แต่ว่าบ่เหิง ประมาณเหิงสุดประมาณนาทีหนึ่ง 2 นาที
มื้อเช้านี่นอนเฉย เฮาพาแต่โทรศัพท์ลงคลิป เครื่องบินก็บ่ได้บิน
นอนสบายเลย
แต่ตุ๊บตับตุ๊บตับมอซอ นอนเฮือนไปเลยเมื่อคืน ใหญ่ซ้อนได้นอนตู้ เมื่อคืนสมมุติใหญ่เลย
ปอกแปกปอกแปกมาแล้วพี่น้อง โอ้ มืดไปหมดเลย
โอ้ เมียนะครับ
ยังตายยังมื้อวาน
เนี่ย เฮานี่ลงมามี
ลงมากับตัวจะคิดดีนะคือเนี่ยมันมีแต่เรียบร้อย
ปีนี้ฝนดีขนาด
โอ้ย ทำเนี่ย
ตกตลอดเลย
โอ้ย 10 นาทีดอก เนี่ยพอ 10 นาทีเนี่ยแม่เลยเนี่ย
มานอนเมื่อกี้ เวียมีสองมื้ออยู่ห่มหนาวเลย
ไม่ใช่หนาว
เบียร์เห็ดต้มเลย ที่พ่อนะ อาบแล้ว น้ำเย็น จะเอาไหม
กำลังปกแปกปกแปกลงมาพี่น้อง
มาฮอดแล้วบาดนี้
ตกทั้งตอนเช้าตอนแลง โอ้ มันตกขนาดเลย คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เขยหล่าแด่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี